สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ที่คอยติดตามกันมาโดยตลอดสำหรับผมวันนี้นะครับ นุบ้านรักนะครับ กับบ้านสวยๆที่เห็นข้างหลังอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งวันนี้ผมก็มีพิธีกรรับเชิญมาอีกท่านหนึ่งเชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะป๋า
แนะนำตัวหน่อยสิจ้าเป็นใครมาจากไหน
ค่ะเพียวนะคะจากบ้านรักมหาสารคามค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้โห สตึกบุรีรัมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเขาเรียกว่าแนวโมเดิร์นทรอปิคอลค่ะ
โมเดิร์นทรอปิคอน
ค่ะ รหัสแบบนะคะ 2BR19016-1 ค่ะ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำหลังนี้
ใหญ่ขนาดนี้นะคะ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะเลยค่ะ
พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่จ้าหลังนี้
237 ตารางเมตรค่ะ
237 ตารางเมตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคา
3.7 ล้านบาทค่ะ
3.7 ล้านบาท วันนี้นะนอกจากพี่และกันน้องเพียวจะพามาชมบ้านสวยๆแล้วนะครับก็จะมีงานตกแต่งภายในซึ่งเป็นในส่วนของ
<laughs> ค่ะ
บ้านรักเฟอร์นิเจอร์ไปพาไปชมดีกว่า
ใช่
เนี่ยทุกหลังอ่ะต้องมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยน้องเพียวอันเนี้ย
เขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้เหรอคะ
ใช่ แน่นอนครับบัญชีไม่รู้หรอก <laughs> รู้ก็แปลกแล้วจ้ะ
<laughs> ถามหนู
ตรงนี้นะ
หนูต้องถาม
เขาเรียกว่าเป็นหินทราย
หินทรายอ๋อหินทรายตกแต่งค่ะ
หรือว่าหินตกแต่งหินกาบมีหลายรูปแบบนะอันนี้เจ้าของบ้านสามารถเลือกได้ใช่ไหมเลือกได้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
จะเอาสีส้มสีแดงสีชมพูเลือกได้ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเสาพอกตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ติดตั้งหินทรายนะครับก็ทาเคลือบถ้า น้องเพียวสังเกตนะจะเป็นเงาเงามันๆหน่อยนะตัวนี้เขาจะเคลือบไว้สำหรับกันเชื้อราอันนี้คือด้านหน้านะครับแต่ไม่ใช่ประตูทางเข้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังไม่ถึงทางเข้าอีกเหรอคะ
ยังไม่ถึงจ้ะยังไม่ถึงจ้ะอันนี้ในส่วนของข้างในน่าจะเป็นโถงนะโถงและอันนี้ตกแต่งกันด้วยไม้ เขาเรียกว่าไม้ตกแต่งอันนี้ไม่ใช่ประตูนะครับอันนี้คือลักษณะของหน้าต่างอันนี้มันเป็นการดีไซน์จากดีไซน์ของบ้านรักเขาจะใช้ลักษณะของหน้าต่างใหญ่ๆสูงๆโปร่งๆนะ
อันนี้แค่ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกสองก็คือ มันอลังพอดูจากตรงนี้แล้วถ้ามันใส่เล็กๆมันก็ไม่อลัง
จริง ไม่ได้
นะแล้วก็สังเกตนะมีอยู่สองฝั่ง มีอยู่สองฝั่งฝั่งนี้อีกเหมือนกัน เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันเลยตรงกลางก็จะมีไม้ฝาแล้วก็บัวหน้าบ้านของจริงตรงนี้อันนี้คือหน้าบ้าน
กว่าจะถึงหน้าบ้าน
อันนี้คือบริเวณในส่วนของ จะเรียกว่า โถงอลังหรือเขาเรียกว่าหน้าบ้านซึ่งเป็น มันใหญ่โตมากนะมันใหญ่โตมากมันเหมือนกับตึก <laughs> ตัวนี้นะอันนี้ทางเข้าหน้าบ้านนะครับซึ่งเป็นทางเข้าหลักของหน้าบ้านเดี๋ยวสักแป๊บเราจะพาเข้าไปข้างในเนาะเดี๋ยวเราพาชมวนๆก่อนอ่ะน้องเพียวดูข้างบน
ค่ะ
ด้านบนก็ยังมีนะครับหินกาบโอ้โหนี่ทั้งแผงเลยนะยังมีแอบมีหน้าต่าง ว่าประตูวะหน้าต่างก็ได้
น่าจะเป็นหน้าต่าง
แต่ตัวนี้ตัวนี้แปลกนะตัวนี้เป็น เขาเรียกว่ากระทุ้งหรือบานเปิด
ใช่บานกับบาน
อันนี้ก็ในส่วนของหน้าบ้านซึ่งอยู่ด้านขวานะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของไม้ฝาตกแต่งนะครับแล้วก็มีหน้าต่างโอ้สังเกตนะข้างบน
หน้าต่างอีกแล้วหน้าต่างแบบ
ก็เป็น
อันนั้นเรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่าน่าจะเป็นบานฟิตนะข้างบนนี่น่าจะเป็นหน้าต่างบานฟิตซึ่งน่าจะโชว์ในส่วนของภายใน
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะของเหล็กตกแต่งสังเกตนะน้องเพียว
ค่ะ
ตัวนี้นะ เป็นเสาใหญ่ๆพอกใหญ่ข้างในก็จะมีอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นในส่วนของงานพอกข้างในก็หลบเข้าไปอีกมันจะเหมือนมี3มิตินะครับแล้วข้างบนตัดเข้าไปนี่ดู
ค่ะ
สีอะไรสีอะไร
ค่ะ สีส้ม
ต้องบอกเลยนะครับเป็นสีประจำชาติของบ้านรักเลยนะครับอ่ะด้านนี้ก็เป็นโทนสีออกเทาๆใช่ไหมน้องเพียว
ใช่ค่ะเทา
สีเทาๆนะสีเทาๆนะ
อ่อนๆหน่อย
โอ้แต่สูงมากเลยนะบ้านมันดูสูงมันดูยิ่งใหญ่มาก
อันหนูปวดคอเลยเนี่ยถ้า
พี่ก็ปวดคอแล้วเนี่ยอ่ะมาในส่วนของด้านข้างไอ้ตัวนี้นั่งได้ใช่ไหมเนี่ยนั่งได้นะ
เรียกเลย นั่งได้นั่งได้ค่ะนั่งได้ อันนี้นั่งทำอะไรคะ
เคยสงสัยไหมว่าเขาทำไว้ทำไม
เออนั่นน่ะสิคะนี่คือ
ไม่พี่ถามอ่ะ
เออไม่หนูก็สงสัยก็ถามนี่แหละ
ถามพี่
ใช่ค่ะ
พี่ก็ไม่รู้ <laughs> พี่ถึงมาถามไงทำไว้เพื่อ
คือ หรือว่าแล้วแต่คิดได้ก่อน
แต่บางทีเดินชมบ้านไงเราเมื่อยแล้วก็มานั่งกันใช่ไหมเรามาเมื่อยก็มานั่งกันพักผ่อนนะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะจ๊ะมีข้างบนด้วย
เหนื่อย ค่ะ หรือว่าอันนั้นก็นั่งได้
จะลองขึ้นไปไหมล่ะแหมมันก็ได้แต่มันไม่ใช่ที่นั่งมัน
ค่ะ
อันนั้นเป็นคลีบเขาเรียกว่าคลีบอันนี้เขาเรียกว่าคลีบนะจ๊ะ
ค่ะอ๋อครีบค่ะ
พี่ก็ไม่รู้หรอกจะเอาไว้ทำไมมันก็น่าจะเหมือนข้างล่างนั่นแหละเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะจ๊ะอ๋อมันมีทางเดินเข้ามาตรงนี้นะนี่
สเต็ปเข้ามาอีก
น่าจะเป็นในส่วนของซักล้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้องอะไรห้องนอน
ห้องน้ำ
เห็นไหมถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เฮ้ยทำไมมันเล็กจังเลยในห้องไอ้ตรงเนี้ย อันนี้อ๋อนี่ล็อกไว้อ่ะอันนี้คือบานลักษณะของบานกระทุ้งเปิดนะเอออันนี้เก๋ดีนะแต่ว่าก็ยังตกแต่งด้วยกรอบของบัวแล้วก็ไม้ฝาภายในของตัวนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของห้องครัวเนาะแต่ว่าภายนอกก็จะมีหน้าต่างมีบัวมีหินอันนี้ในส่วนของผนังตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนนะก็จะมีในส่วนของด้านนี้เนาะที่เป็นกล่องตกแต่งนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างน่าจะเป็นบานฟิตนะ
ค่ะ
น่าจะเป็นบานฟิตที่เป็นกระจกเฉยๆให้แสงเข้าเฉยๆนะก็ตอนนี้ก็อันนี้เขาติดผ้าม่านแล้วยังจ๊ะยังใช่ไหม
น่าจะยังนะคะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดู
โอ้จริงๆ หลังคาบ้านหลังนี้เป็นลักษณะของหลังคาแฉลบใช่ไหมหลังคาคอนกรีตด้วยใช่ไหมแล้ว
ค่ะค่ะคอนกรีตด้วยฉลับ
มีกระเบื้องไหมหลังนี้มีกระเบื้องมีด้วยมีทั้งกระเบื้องมีทั้งหลังคาแฉลบที่เป็นคอนกรีตด้วยโอ้ผสมผสาน
มีค่ะ
ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยว คือมันก็จะมีช่องลักษณะของเป็นครีบนูนออกมานะน่าจะประมาณสัก50 เซนแล้วก็ข้างในอ่ะก็จะมีพวกไม้ฝาตกแต่ง
เอาไว้ทำไม
ก็ยังเป็นที่สงสัย
คือเอาไว้ให้ใครดูดีกว่าพี่ว่าในส่วนนี้ก็จะรันบ้านแล้วนะคะ
พี่ก็ว่านะเอาไว้ให้ใครดูนะ
เอาไว้ให้ใครดู
ถ้าตัดตรงนี้ออกไปเอ๊ะแต่มันถ้าตัดตรงนี้ไปมันก็ไม่สวยไงมันสวยเพราะสีส้มนั่นแหละพี่ว่านะมันจะสวยเพราะสีส้มบวกกับหน้าต่างซึ่งตัวนี้ก็เป็นลักษณะของหน้าต่างสไลด์
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็กระทุ้ง อันนี้ก็กระทุ้งนะเป็นบานลักษณะไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกัน3บานนะครับโอ
ถึงหรือยัง
้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว ถอยไปไกลๆ <laughs> มองนะแทนเข้ามานะตรงนี้นะ คุยกันด้านล่างก่อนด้านล่างก็คือปกติโอเคมีหน้าต่างแล้วก็มีไม้ฝาพอข้างบนมา
ปกติ รอบ
เป็นผนัง เป็นระแนง แล้วก็เป็นผนังแล้วก็เป็นระแนงแล้วก็ไอ้ขาวๆนี่เหล็กใช่ไหมเหล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะเหล็กตกแต่ง
เราพามาชมข้างในอันนี้มือจับค่อนข้างจะใหญ่นะตัวนี้ใหญ่มากเลยนะ
นะคะ ว่าบานมันก็ใหญ่
โอ้
อันนี้เหมือนมีใครอยู่ข้างในนะคะ
มีใครครับไม่รู้อยู่ข้างในน้องๆมานี่กันมาทำอะไรมานี่กันมานี่กัน
ขโมย
เราตรวจแบบตรวจแบบตรวจงานจริงๆครับตรวจ
ฮะ
refect ครับตรวจ refect
อ๋อ built-in
ครับผม
อ๋ออ่ะโอเคแนะนำตัวกับแฟนเพจหน่อยเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไร
สวัสดีครับผมน้องโอนะครับไอ้ผู้จัดการ Built In Furniture
บ้านรักเฟอร์นิเจอร์
นะครับ Banrak Furniture นะครับวันนี้มาตรวจ refect งาน Built In
เอาเสร็จแล้วยังอ่ะเสร็จแล้วยัง
90% แล้วครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าสไตล์เลยครับการออกแบบสไตล์อะไร
เป็นสไตล์คลาสสิกครับผม สไตล์คลาสสิกเลยเจ้าของบ้านคนนี้เลยชอบสีทอง
อ๋อ มี เดี๋ยวให้โอภาสเป็นไกด์นำพาไปเลยอ่ะ
ได้งานตกแต่งฝ้านะด้วย วัสดุที่เป็นโพลีครับตัวโพลี
อ๋ออันนี้เป็นหลุมนะครับอันนี้ข้างในจะเป็นหลุมนะแล้วก็จะมีไฟซ่อนอันนี้ฝ้าก็เรา
โพลียูรีเทนใช่ครับ เราก็ออกแบบทั้งหมดครับตั้งแต่ตอนแรกเลยเรามีงานให้
built-in อ๋อก็คือออกแบบตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ไปไหนไปตรงนี้ตรงนี้ไหมตรงนี้
ก็จะมีนะเราเดี๋ยวเราค่อยๆ move ไปฝั่งนี้แล้วกันเนาะ
อ่ะโอเคมา
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตกแต่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าห้องครัว
อันนี้เรามีวิวไหมห้องครัว
ไม่มีครับอันนี้จะเป็นดีไซน์โดยโฮมโปรเลยครับ
อ๋อในส่วนของห้องครัวก็จะเป็นลูกค้าไปออกแบบอันนี้ออกแบบที่ไหนจ้าน้องเพียวตัวนี้
ที่โฮมโปรค่ะ
โฮมโปรใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะน้องเพียว
เดี๋ยวไล่ไปทีละอย่างดีกว่า
present ห้องน้ำหน่อย present ห้องน้ำหน่อย โอ้โห
น้ำนะคะอุ้ยดูกระจกลูกค้าเลือกได้แบบ
ห้องน้ำ
<laughs> อันนี้ตกใจกระจกนิดนึง
ในส่วนของผนังตกแต่งก็จะเป็นในส่วนของกระเบื้องแกรนิโต้ อันนี้ก็จะมีช่องอันนี้เอาไว้วางอะไรตรงนี้
อันนี้ยาสระผมแชมพูครีมอาบน้ำได้หมดเลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่ up to you วางโทรศัพท์ได้ไหมวางโทรศัพท์ได้ไหม
แล้ว แต่ ได้ ได้ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ผนังเดิมนะผนังเดิมถูกกรุไว้หมดแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อกรุไว้หมดเลยนะครับด้วยไม้
ขึ้นโครงด้วยโครงไม้เนื้อแข็งครับไม่อัดยางแก๊ปใช่ครับ
ไม้เนื้อแข็ง ไม้อัดยางสำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ ห้องนอนใช่ไหมห้องนอนใช่ไหมอันนี้ห้องนอนได้ไหม
เป็นห้องนอนได้ค่ะ
เป็นห้องนอนนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านด้านขวานะครับ เป็นห้องก็ กำลังพอดีนะกำลังพอดีมีปลั๊กไฟมีสวิตช์อันนี้ก็คือทีวี
ขนาดกำลัง
ข้างบนก็เป็นโอ้โหฝ้าเพดานฝ้าเพดานงานตกแต่งนะครับเป็นฝ้าหลุมแล้วก็แต่งไฟ
ซ่อนไฟใช่ไหมคะ
ซ่อนไฟด้วยเป็นสี warm light นะครับเป็นฝ้าหลุมลักษณะ2ชั้นนะครับผมนี่เดี๋ยวให้
เป็นไงคะ
คุณโอภา
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
สไหนตัวไหนอีกจะขายตัวไหนอีก
อ่ะเนี่ยครับซุ้มประตูทางออกนี่คือกล่องผ้าม่าน
โอ้ย
เหลือ องค์ประกอบสุดท้ายคือเหลือผ้าม่านสุดท้ายละ
อ๋อตรงนี้ถ้าดูนะครับในลักษณะนี้จะเป็นกล่องนะครับซึ่งซ่อนในตัวของราวผ้าม่านไว้อันนี้ก็ตกแต่งนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกรุขึ้นมานะ
ใช่ครับ ครับ ผูกผนังทั้งหมดใช่ครับ
ในส่วนตรงนี้อ่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นแต่จริงๆตรงนี้มันจะเป็นผนังข้างหลังโซฟาเขาจะตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ตรงข้ามนี้คือจะเป็นในส่วนของทีวีแต่ด้านหลังเราต้องทำ background อยู่ละก็คือผูกกันเหมือนกัน
อ๋อ ทีวี อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไอโซฟาอะไรจะมีอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ครับผม
แล้วอะไรแปะอะไรสีส้มๆอะไรเนี่ย
เรามาตรวจเรื่องของความไม่เรียบร้อยครับอันนี้คือเป็นงานบิวนะครับที่ผูกผนังทั้งหมดนะครับอันนี้เราก็จะปิดโพสต์อิทไปนะครับเหมือนกัน
ครับผม เป็น อ๋ออันนี้ผนังใช่ไหมอันผนังใช่ไหมมีมันจะมีอะไรอยู่ตรงนี้อีกไหมหมายถึงว่าจะมีงานตกแต่งอยู่ตรงนี้อีกไหม
ใช่ครับ จะมีเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวของที่เจ้าของบ้านเขาเลือกมาละ
อ๋อ
ก็จะเป็นสีทองเหมือนกันครับ
อ๋อแต่ตอนนี้ยังไม่ได้จัดวางเพราะว่ายังเก็บงานอะไรไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับครับต้องเก็บให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
อุ้ยทำไม เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ด้านนู้นนะอันนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ยังมีตรงนี้อีกใช่ไหมตรงนี้อีก
ใช่ครับ ครับอันนี้จะเป็นโซนของผนังทีวีละ
อันนี้ลักษณะของอ๋อแน่นอนครับต้องใส่พวกทีวีแน่นอนนะครับ
ใช่อาจจะมีเรื่องของลูกเล่นเรื่องของการซ่อนไฟข้างหลังนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมไหนเปิดดิอ๋อ
เนี่ยปีนี้ได้ผิดนะมั้ง
พอเปิดมันก็ออกอ๋อ
ใช่ครับ แต่ข้างหลังเราจะซ่อนไฟด้วยรางอลูมิเนียม
รางอลูมิเนียม
ใช่ครับอลูมิเนียมพวกนี้จะมีเส้น LED อยู่ข้างในจะซ่อนไฟค่อนข้างที่เรียบร้อยที่สุดละ
อ๋อ อ๋อก็ซ่อนไว้ไม่ให้เห็นเนาะถ้าเห็นมันก็ไม่สวยนะเห็นแต่ความ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เงาของแสงอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ลืมข้างบนนี่ข้างบนนี่นะจุดขายเลยน้องเพียว
ปวดคอมากกับบ้านหลังนี้
โอ้ นอนดูได้ไหมเนี่ย
เยอะนะผมว่าเยอะนะหมายถึงรายละเอียดเยอะมาก
อันนี้มันจะเป็นอันนี้กระจกหรือเปล่าพาดอันนี้เป็นกระจกไหม
เป็นลามิเนตครับ
อ๋ออันนี้ก็ลามิเนตใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเป็นลามิเนต
โอ้เป็นสีทองเลยนะแล้วก็ข้างในนะน้องเพียวดูข้างในนะมันจะเป็นในส่วนของซุ้มไฟนะครับเป็นบัว
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นงานตกแต่งไงก็มีสีขาวสีทองแล้วก็ใส่แชนโดเลียตัวนี้เข้าไป
นี่จะเป็น สัญลักษณ์นี่คือไม่ต้องมีอะไรคิดมากเลยคือเป็นถังแอร์
อ๋อก็นึกว่าเป็นรูไว้ไม่รู้จะอะไรมาปิดอ๋อเป็นแอร์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ใช่ครับเป็นแอร์ละ
อ๋อตัวนี้เป็นแอร์แล้วก็มีผนังตกแต่งก็
ครับ ใช่
เป็นบัวเป็น
ครับ
สีทอง ไปตาม
กล่องล้างม่านก็เหมือนเดิมตรงนี้จะเป็นโซนโต๊ะวางโต๊ะอาหารของเรา
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ในแบบ 3D นะครับใช่ โต๊ะทานข้าวใช่ครับ
โต๊ะทานข้าวรับประทานอาหารทั่วไปนะครับผมทั้งหมดที่เห็นอยู่ในชั้นหนึ่งเขาเรียกว่าชั้นหนึ่งนะเพราะบ้านหลังนี้ built-in เฉพาะในส่วนของชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับในงานออกแบบไอ้กล่องม่านไอ้ไฟซ่อนกลุไม้แล้วก็มีบัวสีทองที่เห็นทั้งหมดราคาเท่าไหร่
500,000 บาทถ้วนครับ
เราฟังผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ชัดนี่เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเอาใหม่ ถูกไหม
ถูกแล้ว
เอาไปคุยที่ไป
ถูกแล้วราคานี้จริงๆราคานี้จริงๆครับราคานี้จริงๆ
ดูกันไปเปิดดูไหม 500,000
ใช่ครับ500,000ถ้วนเลย
ก็500,000ครับพี่แบงค์ครับ500,000ครับ
รวมราคาค่าแบบแล้วเรียบร้อยแล้ว
คุณกิฟต์ครับ
ครับ
500,000ครับแบบ พร้อมความอลังที่คุณเห็นในชั้นล่างทั้งหมด500,000เฮ้ยอย่าส่องเยอะส่องเยอะ
อย่าซื้อ
ฟั นเป็นแมงฟันเป็นแมง500,000 บาท
ใช่ครับ
คุณได้ทั้งหมดอย่างนี้เลย
ครับหมดเลยครับผม
อันนี้คือบันไดในเป็นบันไดคอนกรีตนะจ๊ะแต่ว่าจะบุด้วยเขาเรียกว่าลามิเนตนะครับ
ค่ะ
ลามิเนตเป็นวัสดุที่ทำมา คล้ายๆไม้ให้อารมณ์เหมือนเป็นอารมณ์ไม้แต่ไม่ใช่ไม้นะครับบ้านรักจะใช้ความหนาที่12 มิล 12 มิลนะครับ12 มิล
เป็นมาตรฐาน
เป็นมาตรฐานแต่เพราะว่าในความหนาเนี่ยเวลาเราสัมผัสหรือการเหยียบมันจะนุ่มแล้วมันจะรู้สึกว่ามันไม่แข็งเหมือนมันไม่ได้พรมนะจ๊ะมันก็ไม่ได้นุ่มเหมือนฝ้ายขนาดนั้นแต่มันก็จะมี support ให้เหมาะสมนะครับแล้วตัวเนี้ยราวบันไดอันนี้เป็นลักษณะของราวไม้ ชั้น2ตรงนี้เนี่ยพี่ชอบมุมนี้มากเลยพี่ชอบมุมนี้มากเลย ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของโถงชั้น2นะครับผมน้องเพียวเปิดหน่อยจ้ะห้องนี้ห้อง
ห้องนอนอีกเหมือนกัน
ตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนน่าจะเป็นห้องนอนหนึ่งนะห้องนอนใหญ่นะครับซึ่งตัวนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับข้างบนก็จะตกแต่งด้วย ฝ้าเพดานหลุมซ่อนไฟนะครับผมหน้าต่างตัวนี้หน้าต่างใหญ่ที่พี่บอกเมื่อกี้นะที่เราเห็นจากข้างนอกเนี่ยเห็นไหมประโยชน์ของมันซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่เป็นกระทุ้งออกไปเป็นเล็กๆนะนี่
อืม ค่ะ
ตรงนี้ชอบมาก
แต่ตรงนี้เออสวยมากเลยค่ะ
signature คือตรงนี้เป็นลักษณะของกระจก เขาเรียกว่าชนกัน
ค่ะ
มันจะไม่มี frame นะสังเกตไหมบานอื่นเขาจะมี frame นะแต่ตรงนี้มันจะไม่มี frame มีกรอบนะมีแต่ข้างบนกับข้างล่างซึ่งมันจะโชว์ในงานของกระจกซึ่งบอกเลยนะว่ามันทำยากมากตัวนี้ที่บอกเลยว่าทำยากมากเพราะ มันกระจกมันจะต้องติดด้วยวัสดุของเขาอะซึ่งน่าจะเป็นซิลิโคนนะครับอย่างดีนะครับตรงนี้ลักษณะของระเบียงภายนอกนะครับซึ่งมันเป็นในงานของเราตกแต่งที่เมื่อกี้ที่พี่บอกอันนี้จะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแล้วก็เป็นพวกกระจก temper นะครับตรงนี้คือลักษณะของงานตกแต่งที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นซุ้มนะเป็นซุ้มทางเข้าบ้านจริงๆก็คือทำอาจจะบังฝนได้นะครับเวลาที่ออกมาข้างนอกแล้วฝนตกคือตัวนี้ก็เป็นงานตกแต่งออกมาแล้วก็ทาด้วยสีส้ม แล้วก็ประตูตัวนี้ประตูใหญ่มากนะเป็นประตูสไลด์นะครับพาไปชมห้องน้ำหน่อย
ห้องน้ำสวยมากเลยค่ะ
อุ้ยน้องเพียวอันนี้ หนูคิดว่าเป็นห้องอะไร
ห้องพระค่ะ
ถูกต้องครับอันนี้ในลักษณะงานออกแบบนี่เป็นห้องพักแน่นอนเพราะอยู่ตรงกลางบ้านอันนี้จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับผมซึ่งอ๋อนี่ก็มีห้องน้ำในตัว ตัวนี้ก็คือในส่วนของระเบียงหลังบ้าน ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน3อ่ะตรงนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับซึ่งก็ลักษณะก็คล้ายๆห้องนอนตัวเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นระเบียงอุ้ยแต่ตัวนี้มีงานตกแต่งเที่ยวตัวนี้จะมีงานตกแต่งในส่วนของ หินทรายตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
โอภาสขอฝากงานหน่อยครับฝากงานหน่อย
ครับผม ครับในส่วนของบ้านรักเฟอร์นิเจอร์นะก็ขอฝากเรื่องของ งานตกแต่งภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแบบนะครับ งานตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะครับ หรือว่างานตกแต่งภายในทั้งหลังนะครับ สามารถติดตามที่ผลงานได้ทางเพจบ้านรักเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะครับ
ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านที่คอยติดตามบ้านรักมาโดยตลอดนะครับมีสาขาที่รองรับไปแล้วทั่วประเทศนะครับและรวมถึงบ้านรักเฟอร์นิเจอร์นะครับสำหรับวันนี้ผมนุบ้านรัก
เฟอร์นิเจอร์
เพียวบ้านรักค่ะ
ผมน้องโอบ้านรักเฟอร์นิเจอร์ครับ
ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ